สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนเนาะ ก็ ต้อนรับนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับของพระราชินีเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เซ็ตบ้านเราปิดนะครับ ตลาดไม่เปิดทำการเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะข้ามไปผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่นเลยนะครับ ก็ไปที่ Forex Factory กัน วันนี้ติดตามตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจครับ เมื่อคืน FOMC เนาะเฟดนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐครับ คุณเมสเตอร์ได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับนโยบายในการทำ QT หรือเรียกคืนพันธบัตรนะครับ จากกระแสเงินสดของโลกในการแก้ปัญหาสภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง ก็ส่งผลให้ในระยะสั้นครับ <coughs> เกิดการดึงสกุลดอลลาร์กลับเนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ราคาดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในส่วนของเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันในกราฟของ XAU USD เนาะเดี๋ยวมาติดตามประเด็นที่สำคัญของวันนี้ก่อน ในวันศุกร์นี้นะครับ วันนี้เองเนี่ยแบงก์ของทางอังกฤษเนาะมีการหยุดนะครับ ก็จะมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจตอน1ทุ่มครึ่งครับ จะเป็นตัว non farm กับ unemployment claim rate นะครับ ก็คือ ตัวอัตราการว่างงานนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะใช้ในการพิจารณาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ non farm เองเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อวานมันมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือ ADP non farm เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เยอะพอสมควร จากเดิมที่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะจ้างงานเยอะเนี่ยประกาศจริงออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ พอตัวนี้ต่ำกว่าคาดการณ์เนี่ย <coughs> จุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือ unemployment claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ 210,000 อัตรานะครับ ปรากฏว่าประกาศจริงแค่ 200,000 อัตราเท่านั้นนะครับ ใน 200,000 อัตราที่ออกมาตรงนี้นะครับ มันเลยส่งผลว่าเอ๊ะจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยจ้างน้อยลง แต่การว่างงานมันต่ำลง ถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ ที่จะเป็นตัวเลขการจ้างงานในภาครัฐบาลเยอะขึ้น หรือตัว non farm วันนี้จะสูงขึ้นนั่นเอง แต่ทีนี้การประกาศหรือการคาดการณ์โดย Forex Factory เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าของเก่า 428,000 อัตราเนี่ยวันนี้ที่จะประกาศออกมาเนี่ยจะเพียงแค่ 325,000 อัตรา เพราะฉะนั้นโดยมุมมองเนี่ยมันเลยเป็นได้ว่าถ้าเป็นตามที่ Forex Factory คาดการณ์นะครับ จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงแล้วราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ทีนี้ผมให้เหตุผลประกอบจากตัวเลขข้อเท็จจริงที่เขาประกาศมาในเมื่อวานนะครับว่า ADP Non-Farm เนี่ยลดลง นอกภาคการเกษตรจ้างน้อยลง แต่การว่างงานมันต่ำลง ถ้าการว่างงานต่ำลงในขณะที่นอกภาคการเกษตรเนี่ยเขาจ้างงานน้อย มันมีความเป็นไปได้สูงที่การจ้างงานในภาครัฐบาลจะสูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการประกาศ Non-Farm วันนี้ก็เลยค่อนข้างคาดการณ์ว่าอาจจะสูงกว่าที่ทาง Forex Factory คาดการณ์ไว้ครับ และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันจะส่งผลให้เกิดการกดดันดัชนีราคาทองคำให้ปรับตัวย่อพักฐานลงมานั่นเอง อีกตัวหนึ่งที่ทาง Forex Factory คาดการไว้ครับ unemployment rate เนาะอัตราว่างงานเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าจะน้อยลง ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตโดยตัวเลขที่ทาง Forex Factory คาดการณ์อ่ะมัน bias กันอยู่หรือมัน conflict กันอยู่นั่นเอง เนื่องจากว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับว่าอัตราการว่างงานน้อยลงในขณะที่การจ้างงานน้อยลง จริงๆ คือมันควรจะมีการจ้างงานที่สูงขึ้น เพื่ออัตราการว่างงานที่น้อยลง อันนี้คือความสมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลประกอบตรงนี้ในเชิง fundamental เลยคาดการณ์ว่าในช่วง1ทุ่มครึ่งครับ ในส่วนของ non farm เนี่ยจะประกาศออกมาเยอะกว่าคาดการณ์ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงในระยะสั้นๆนะครับ ประกอบกับ unemployment rate ที่ถ้าเป็นตามคาดการณ์ของ Forex Factory เนี่ยแล้วสอดคล้องกับตัวเลข ADP non farm เมื่อวานเนี่ย ในช่วง1ทุ่มครึ่งนี้จะส่งผลให้ดัชนีราคาทองคำปรับตัวลดลงครับ นะครับ ด้วยการที่ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนั่นเอง ราคาน้ำมันและราคาทองคำจะโดนกดดันจากปัจจัยเชิงพื้นฐานให้ปรับตัวลดลง เดี๋ยวทีนี้ไปดูในเชิงเทคนิคกันนะครับ เทคนิคใน time frame 1 ชั่วโมง XAU USD เราจะสังเกตเห็นว่า ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปทำ high สูงสุดที่บริเวณ 1875 นะครับ เกิดสัญญาณ bearish divergence แล้วนะครับ การเกิด bearish divergence ในลักษณะแบบนี้นะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงการเกิดความผิดปกติของราคานั่นแหละนะครับ แรงซื้อลดน้อยลงนะครับ แต่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สอดคล้องกับทิศทางใน time frame ระยะใหญ่ ภาพใหญ่ใน time frame 4 ชั่วโมงและ time frame วันที่ราคาเกิดสัญญาณการ overbought แล้ว แล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ก็สำหรับกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ เพื่อเตรียมรับกับข่าวเนาะเราจะเห็นมุมมองของราคาก่อนว่าถ้าราคาไม่สามารถยืน 1870 ได้ สามารถเล่นขายได้ หรือถ้าเขาทะลุครับเราสามารถ stop สั้นๆ แถวๆ 1871 1872 เพื่อเล่นรอบในระยะสั้นได้นะครับ โดยที่ถ้าราคาสามารถ เกี่ยว stop เราได้ที่บริเวณ 1872 เนี่ย ราคาสามารถปรับตัวขึ้นไปได้สูงถึง 1878 1880 ตามลำดับนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่ เป็นโซนให้เราเล่นสถานะฝั่งขายอีกครั้งหนึ่งนั่นเองบริเวณ 1886 จนถึง 1878 โซนนี้นะครับ จะเป็นโซนให้เราเปิดสถานะฝั่งขายนะครับ เพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์ในวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วอย่างที่อธิบายไปในวันก่อนนะครับ ถ้าตามโดย Elliott Wave เนี่ย การดีดตัวใน wave 4 ตรงนี้นะครับ มันจะต้องไม่ lap กับยอดของ wave 1 ตามกฎ Elliott Wave เพราะฉะนั้นยังไงซะราคาไม่สามารถปรับตัวสูงกว่า 1895 ได้แน่นอน ถ้าเขายังไม่ปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นการเทรดของเราเนี่ย เราอาจจะวางมิติมุมมองไว้แบบนี้ครับ ถ้าเราเทรดในบริเวณราคาช่วงนี้เลยนะครับ ถ้าเทรดในช่วงที่ราคาต่ำกว่า 1870 อาจใช้ 1872 เป็น stop loss นะครับ แต่ ถ้าโดนเกี่ยว stop loss ไปแล้วเราอยากจะเข้าฝั่งขายรอบใหม่นะครับ ในบริเวณ 1878 1879 stop loss ของเราคือ 1896 นั่นเองนะครับ คาดการณ์ว่าราคาจะไม่สูงกว่า 1896 เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สามารถ money management ได้ครับ สามารถที่จะเข้าสะสมฝั่งขายเพื่อ run ทำกำไรรอบใหญ่ได้ คาดการณ์ก็คือหลังจากดีดตัวใน wave 4 บริเวณนี้แล้วนะครับ ราคาทิ้งลงใน wave 5 เนี่ย จะทำ new low ต่ำกว่า 18 1785 ลงไปนะครับ โดยที่มีแนวนัยสำคัญที่คาดการไว้ในบริเวณ 1740 นั่นเองนะครับ ก็เป็นมุมมองสำหรับการลงทุนเนาะ จะสังเกตว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเองเนี่ย ราคามีการทำ consolidation แล้วนั่นเองนะครับ เป็นสามเหลี่ยมกรอบแคบเนาะ ซึ่งมีโอกาสเกิด technical ที่เป็น price pattern ของ flag นะครับ ก็คือการสวิงดีดเพื่อลงนั่นเอง ดีดเพื่อลงนั่นเอง อาจจะเป็นลักษณะ pattern แบบนี้นะครับ เป็น flag rate flag rate คือวิ่งวิ่งสั้น วิ่งย่อสั้น แล้วดีด break ลงมานะครับ จุด break ในการย่อลงมาเพื่อทำกำไรของ flag ชุดนี้นะครับ เราจะสังเกตจุดสำคัญในการที่จะเปิดฝั่งขายตามที่โซนนี้ครับ เมื่อราคาหลุดบริเวณโซน 1850 ลงไปเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าหลุด next line หรือหลุดคอของ flag นะครับ ในการย่อ high เนี่ย จะเป็นบริเวณในการที่เราจะเล่นฝั่งขายได้ชัดมากขึ้นตาม price pattern นั่นเองนะครับ ก็มุมมองของการเทรดการลงทุนในวันนี้ XAUUSD หรือราคาทองคำดีดเด้งเล่นขายครับ แล้วก็ WTI ครับเช็คเช่นเดียวกันนะ ดีดเด้งเล่นขาย คาดการณ์ว่าราคาจะขึ้นมาทดสอบ next line ครับบริเวณ 115.5 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ แล้วก็จะเป็นจังหวะในการที่ราคาในระยะสั้นเนี่ยน่าจะเกิด Gary หรือเกิด triple action ในการที่ราคาจะติด supply zone เพื่อปรับตัวย่อลงมา พักฐานอีกสักชุดหนึ่งหรือลงไปทำ new low ในบริเวณ 114 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกสักครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็เดี๋ยวลองดูรูปแบบของราคาประกอบอีกครั้งหนึ่ง ดีดเด้งเล่นขายเช่นเดียวกันนะครับ สอดคล้องกับราคาทองคำแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์การลงทุนหนึ่งที่ถูกสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ เนื่องจากว่าการสวิงของราคาในเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างสูง ก็คือ BTCUSD นะครับ โดยมุมมองเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ณปัจจุบันใน time frame 1 ชั่วโมง ราคายังคงอยู่ใน pattern ตามแผนที่เคยให้ไว้นะครับ ที่เป็นเส้นปะเขียวถ้าจำกันได้นะครับ ตอนนี้ราคาค่อยๆ ปรับตัวยกขึ้นมา เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของ BTCUSD ในระยะสั้นเนี่ยเรามองยังคงให้น้ำหนักในมุมมองของการย่อเล่นซื้อเป็นหลักนั่นเองนะครับ ย่อเล่นซื้อเป็นหลัก BTCUSD ย่อซื้อนะครับXAUUSD และ WTI ดีดเด้งเล่นขายนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับแผนการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับนักเรียนในคลาสนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน 1 ทุ่มวันนี้เพื่อเตรียมรับกับการชนข่าว ADP Non Farm เอาไม่ใช่ Non Farm นะครับ ตัวเลขการประกาศตัวเลขการจ้างงานนะครับ Non Farm นั่นเองนะครับ ในช่วง1ทุ่มครึ่งเราเริ่มไลฟ์กันหน้าเพจสถาบัน Next Level 1 ทุ่มนะครับ อย่าลืมใครที่อยากจะเทรดอยากจะลงทุนด้วยกัน ติดต่อสอบถามเข้ามาขอลงทะเบียนได้นะครับ เรามีเครื่องมือดีๆ แบบนี้ให้ใช้ด้วยนะตัวแดชบอร์ดนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ก็สำหรับวันนี้ก็แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อในไลฟ์ตอน1ทุ่มครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ผมขอความเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวเนี้ยครึ่งครึ่งกับคุณด้วย
ดีลครับ
โอเค Congratulations ครับ
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากที่วันนั้นพี่กึ้งมองเห็นโอกาสที่ผมนำเสนอ แล้วก็ เป็นผู้ที่ยินดีที่จะเข้ามาร่วมรับความเสี่ยงแล้วก็ลงทุนร่วมกับผมสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากพี่กึ้งเลยคือ ผมได้ข้อคิด และผมได้ประสบการณ์จากตลอดระยะเวลาที่พี่กึ้ง ทำธุรกิจมาหรือลงทุนมา
SR Auto Trade เนี่ยหรือน้องแม็กซ์นั่นเองนะครับ ก็ยินดีกับเขาครับ ตอนแรกก็ผมชอบเขาที่ว่าเขาเนี่ยมีความมั่นใจในสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับ ด้วยความมั่นใจนี้เนี่ยผมอยากจะลองเสี่ยงกับน้องดู เวลาเขาลงทุนนั้นเนี่ยต้องเจอแบบไหนข้อผิดพลาดคืออะไร แล้วก็ได้แนะนำเขาไป แต่เขายังเชื่อต่อทำงานหนักขึ้น เรียนรู้จากสิ่งที่คนแนะนำไป
เราเหนื่อยขนาดนี้เพื่อที่จะดูแลคนที่เรารักเราเหนื่อยได้ไหมเราเหนื่อยได้นะ แต่ถามว่าอีก10ปี20ปี30ปี เรายังจะต้องเหนื่อยแบบนี้ เพื่อที่จะดูแลคนที่เรารักใช่ไหมมันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมคุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง